ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 5 กันยายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่ายวิ่งรูด 3 กับ 7 ฟัน 7 เจาะ 32 34 35 72 74 เม็ดเดียว 75 ชุด 3 ตัว 675 832 และ 479 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูด 7 กับ 8 ฟัน 8 เจาะ 72 73 74 82 83 เม็ดเดียว 85 ชุด 3 ตัว 385 672 และ 582 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่ายวิ่งรูด 6 กับ 8 ฟัน 6 เจาะ 61 62 80 81 82 เม็ดเดียว 65 ชุด 3 ตัว 265 361 และ 980 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ